สวัสดีครับผมพบช่างเอกนะครับจากกู Aek Engineer Tuner's ครับผมมาส่งงานติดตั้งแก๊สกันอีกรุ่นนะครับผมจะบอกว่ารุ่นนี้สุดสาย LPG Honda เลยนะฮะคันนี้คือ Honda Civic FD เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมาดูกันนะครับคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องโดยรวมมันก่อน เครื่อง อาร์ สิบแปด นะครับเครื่องบล็อกนี้ก็ลากใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับเริ่มต้นก็ Civic FD นั่นแหละ FD FB นะครับแล้วก็มี อาร์ ยี่สิบ ไปใน ซี อาร์ วี ด้วยนะครับแล้วก็มีรุ่นย่อยๆอีกเพียบเลยนะครับผมเอาเป็นว่าผมจำไม่ได้นะฮะอันนี้ห้องเครื่องนะฮะติดตั้งแก๊สของ เอ ซี Auto Gas นะครับผมรุ่น Stage สองร้อย Go Fast นะครับเน้นความง่ายๆความทนความเสถียรนะครับใช้ยาวๆกันไปเลยนะฮะ คันนี้ ติดตั้งแก๊สเสร็จแล้วนะครับผม เราก็เน้นความเรียบง่ายเหมือนเดิมนะ ดูนะครับอุปกรณ์แก๊ส อันนี้มาเริ่มชิ้นแรกเลยดีกว่านะครับก็คือหม้อต้มแก๊ส มันมองไม่ค่อยเห็นนะอยู่ข้างในนะครับตัวนี้เป็น เอ ซี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง Silver นะครับรองรับอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะครับก็เพียงพอกับเครื่องรุ่นนี้นะครับสบายๆเลยออกจากหม้อต้มมาก็กรองนะครับเราก็ติดตั้งไว้ตรงนี้ในตำแหน่งที่สวิตช์ง่ายๆมองเห็นชัดๆนะครับ เนี่ยกรองอุลตร้าสามหกศูนย์นะครับกรองของเหลวดักไม่ให้เข้าไปใน map sensor แล้วก็เข้าหัวฉีด นะครับออกจากกรองไปก็จะไปข้างหลังแหละมองไม่เห็นละก็จะมี map sensor นะครับตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งของระบบแก๊สเป็นหัวใจหลักเลย อ่านแรงดันแก๊สอ่านระบบ vacuum ในท่อรั่ว ไอ ดีนะครับเพื่อประมวลผลเกี่ยวกับการจูนแล้วก็อ่านอุณหภูมิแก๊สด้วย นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นหัวฉีดแก๊สนะครับตัวนี้เน้นเป็นหัวฉีดที่สมรรถนะสูงเลยนะฮะตัวนี้เป็น Hana เอช สองพันหนึ่ง นะครับติดตั้งไว้ตรงนี้เป็นลักษณะแบบรางนะครับ อย่างนี้มองไม่ค่อยเห็นนะห้องเครื่องรุ่นนี้ค่อนข้างจะแคบตอนเราทำเนี่ยเราต้องรื้อพวกแผงจิ้งหรีดตรงนี้ออก นะครับ ประมาณนี้ นะ อ่ะดูถังกันนิดนึง ถังที่ใช้เนี่ยนะครับผมเป็นถังโดนัทนะครับไซส์ขนาดอยู่ที่ ถังที่ใช้นะครับเป็นถังโดนัทนะครับไซส์อยู่ที่ห้าสิบสี่ลิตรนะครับสำหรับ Civic FD เนี่ยมันใส่ถังใหญ่ได้นะแต่ถ้าเป็น FC FK อะไรพวกนี้ไปเนี่ย หลุมข้างหลังเนี่ยมันจะตื้นละ FD ยังลึกอยู่เราใส่ถังห้าสิบสี่วางลงไปโป๊ะเนี่ย ตรง ความตรงเนี้ย เราสามารถจะ วางของวางอะไรได้แบบเดิมเลยโดยที่เราไม่ต้องใช้ถังแบบที่มัน มีหนุนมีอะไรเงี้ยไม่ต้องเลย FD พอดีเป๊ะวางแผ่นไม้ได้เหมือนเดิมไม่ต้องแก้ไขอะไรสำหรับเรื่องถัง นะครับ โอเคประมาณนี้มัลติวาล์วที่เราใช้ก็โทมาเซโต้นะครับเน้นมาตรฐานอิตาลีทุกคันเปิดให้ดู นะครับ นี่ มัลติวาลนะฮะ โทมาเซโต เอ ที ศูนย์สอง นะครับ ก็ใช้เกจตัวนี้ดิจิตอลของ เอ ซี Auto Gas นะครับ ใช้อุปกรณ์แท้ทั้งหมดนะครับ มีวอยของบริษัท ที โอ นะครับ ผู้นำเข้า เอ ซี อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับผม ตัวนี้เป็นวาล์วมือหมุนนะครับ ตัวนี้เป็น safety valve ตัวที่หนึ่งนะครับ กรณีที่มีปัญหาอะไรเราสามารถเดินมาปิดวาล์วตรงนี้ manual แต่จริงๆเนี่ยระบบมันมีวาล์วไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ มีปัญหามี เซ็นเซอร์ตรวจจับเจอเจออะไรที่ผิดปกติวาล์วตัวนี้ปิดก่อนเลย แก๊สออกจากถังไม่ได้ นะครับ ถ้าเราไม่สบายใจเดินมาปิดวาล์ววาล์ว manual ตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยหมุนง่ายๆเลย นะครับผม อันนี้เป็นถังแก๊ส LPG ขนาด ห้าสิบสี่ ลิตร เป็นลักษณะถังโดนัท นะครับ ต่อมาก็จะเป็นหัวเติม เราก็ติดตั้งตรงนี้ หัวเติม นะครับ หัวเติมเราก็เน้นเติมง่ายๆนะแล้วก็มองไม่เห็นจากด้านหลัง เติมง่ายนะครับ ก็มีกรองก่อนเข้าถังด้วย กรองตรงนี้ก็ทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกนะครับ ปั๊มอาจจะมีสนิม มี เศษโลหะหนักอะไรที่ปะปนอยู่เนี่ย เรากรองในต้นทางนะครับ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเหล่านั้นเนี่ย เข้ามาในถังแก๊สของเรา แล้วก็ไม่เข้าไปในระบบของเรา เรากรองในต้นทาง นะครับ แล้วก็ มาต่อกันเรื่องหนึ่งที่เราบอกว่าทำไมผมถึงบอกว่าฮอนนี้รุ่นนี้ เอฟ ดี เนี่ยสุดสาย Honda จริงๆเนี่ย Honda มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ น่าจะ รำคาญใจของผู้ใช้แก๊สอยู่พอสมควรคือเรื่องเข็มน้ำมันนะครับ อย่าง เอฟ ดี เนี่ย มันยังใช้การวัดเข็มน้ำมันเนี่ยยังวัดด้วย ลูกลอยนะครับ ยังไม่ต้องไปแบบไปใส่วงจร reset อะไร คือเข็มน้ำมันยังทำงานปกติ ใช้แก๊สเข็มน้ำมันไม่ลดนะครับใน เอฟ ดี แต่ถ้าเป็น Honda รุ่นอื่นๆนะครับ มันจะคำนวณตามระยะทางที่วิ่งนะครับ เราวิ่งไป ห้าโลสิบโลนะครับ ที่สภาพจราจรแบบนี้ใช้คันเร่งแบบนี้ น้ำมันควรลดไปเท่าไหร่ เขาจะคำนวณแบบนั้นนะครับทำให้เราใช้แก๊สเนี่ยรถมันไม่รู้นะครับว่าเราใช้แก๊ส เข็มน้ำมันตรงเนี้ย มันก็จะยังลดอยู่ แต่เทคโนโลยีพวกนั้นอ่ะยังไม่มีใน Civic เอฟ ดี ซึ่งเราติดแก๊สเข้าไปเข็มน้ำมันไม่เพี้ยนนะครับผม อันนี้คือหลักการแบบง่ายๆคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ เป็นทุกรุ่นนะ ตั้งแต่นี่อันนี้ Accord ก็เป็นนี่ Accord Hybrid นะครับกำลังจะติดเหมือนกัน ก็จะเป็น Honda เกือบทุกรุ่น นะครับ รุ่นใหม่ๆเป็นหมดนะครับผม Toyota ก็เริ่มเป็นหลายรุ่นแล้ว นะครับผม ผมถึงบอกว่า Civic เอฟ ดี ถึงเหมาะจะติดแก๊สมากๆ และด้วย รูปลักษณ์รูปร่างเนี่ย มันเป็นรถที่ มันเป็นรถที่ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนนะฮะดูดิหน้าตาเขา เขาออกแบบมาล้ำเขาอยู่ได้แบบ นี่รถปี สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ย อันนี้มันมันจะ ยี่สิบ ปีแล้วอะแต่มันมองยังไงมันก็ยังสวยอยู่ Civic เอฟ ดี ราคาแข็งโป๊ก นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขออนุญาต จบประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ